สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะ วิธีการใช้สเปรย์ฉีดผม นีโอแฮร์ นะคะ สำหรับผู้หญิงนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็หวีผมก่อน อันนี้สระผมเช็ดเช็ดผมจนแห้งแล้วนะคะ ก็หวีผม หวีผมสัก สัก สี่ถึงห้า ครั้งนะคะ เพื่อกระตุ้นเซลล์รากผมและหนังศีรษะนะคะ สำหรับผู้หญิงที่ผมร่วงเยอะๆ ใช้ ใช้ดีนะคะ หวีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ฉีดสเปรย์นะคะ ให้โดนหนังศีรษะ ฉีดไปเลยค่ะ แล้วก็ ฉีดเสร็จแล้วเราก็นวด เพื่อให้ตัวยาซึมเข้าสู่หนังศีรษะ สเปรย์ตัวนี้ฉีดแล้วผมก็จะออกแข็งๆหน่อยนะคะ ก็จัดทรงได้เลย หวีแล้วก็จัดทรงได้เลยค่ะ แล้วก็ทาคิ้วด้วย นวดนะคะ แล้วก็หวีอีกก็ได้ แค่นี้ก็เสร็จเป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ทิ้งไว้ไม่ต้องล้างออก เรียบร้อยแล้วนะคะ สนใจติดต่อมาได้เลยราคาพร้อมโอน หกร้อยหกสิบ บาทค่ะ ขอบคุณนะคะ